ที่บริเวณหน้าสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 6 กำแพงเพชร ตัวแทนเกษตรกรชาวไร่อ้อยกว่า 500 คน เดินทางเข้าพบนายมนตรีลาวหศักดิ์ประสิทธิ์ นายกสมาคมไร่อ้อยเขต 6 กำแพงเพชร และเลขาธิการสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย เพื่อยื่นข้อเรียกร้องไปยังรัฐบาล โดยเฉพาะนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ทวงถามค่าส่วนต่างในการตัดอ้อยสด ว่าจะอนุมัติจ่ายได้เมื่อไหร่ หลังทำตามนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขปัญหา PM 2.5 นายมนตรีลาวหศักดิ์ประสิทธิ์ นายกสมาคมไร่อ้อยเขต 6 กล่าวว่าพี่น้องชาวไร่อ้อยเดือดร้อน จากการที่ชาวไร่อ้อยได้ช่วยแก้ปัญหา PM 2.5 โดยการตัดอ้อยสด หลีกเลี่ยงการเผาอ้อย แต่ยังไม่ได้รับเงินชดเชย ตั้งแต่ปี 2566 และ 2567 ซึ่งในวันที่ 10 มิถุนายนนี้ ตนในฐานะเลขาธิการสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ได้มีการนัดหมายพี่น้องชาวไร่อ้อยทั่วทั้งประเทศ จะเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลจำนวน 2,000 คน เพื่อทวงถามเงินดังกล่าว
จากการที่ชาวไร่มาในวันนี้ เพื่อจะร้องขอให้กับทางสมาคม แก้ไขปัญหาเรื่องเงินตัดอ้อยสดในปี 67-68 และปี 66/67 ที่ชาวไร่อ้อยยังไม่ได้รับ หลังจากการที่ชาวไร่อ้อยเนี่ยได้ให้ ความร่วมมือกับภาครัฐ หรือระบบอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 โดยการไม่เผาอ้อย ฉะนั้นการที่ชาวไร่อ้อยให้ความร่วมมือนั้น ชาวไร่อ้อยก็ต้องมีการลงทุน ซึ่งต้นทุนของการตัดอ้อยสดนั้นนะแพงกว่าอ้อยไฟไหม้ ซึ่งชาวไร่ก็ได้ให้ความร่วมมือในส่วนนั้น โดยภาครัฐ ได้มีแนวคิดในการที่จะ ช่วยเหลือการตัดอ้อยสดตันละ120 บาท ซึ่งชาวไร่อ้อยทั้งหมดก็ได้ร่วมมือกันในการตัดอ้อยสด แต่ปรากฏว่าจนบัดนี้ เงินที่เราควรจะได้รับในการแก้ไขปัญหาในส่วนนั้นเนี่ย เราก็ยังไม่ได้รับทั้ง2ปีนะครับ คือปี